ดูครับเกียร์หลังไม่มีฮะ นี่โยนเข่าครับโอ
เออ้ เรียบร้อยไปครับโดนนับเลยครับโดนบวกเมาแล้วครับ
โดนนับ โดนโอ้ ยเตะเลยฮะ
หายสี่ห้าหก
โดน
เจ็ด นับแปดครับ
โอ้
โดนบวกครับ
เอาละครับหมองูจะ
กระโดดเข้าไปเมื่อสักครู่
หมองูตายเพราะงูหรือเปล่าครับกะไปฟันไปต่อยเขาแต่ว่าโดนสวนกลับ
หมดไปครึ่งทางของยกนี้เองครับ
ช็อตเด็ดเกิดขึ้นนะ หายหรือยังครับฟื้นหรือยัง
โอ้วันนั้นเก่นสวนโดนโดนยกสี่ครับหลับยกสี่ แต่ว่ายกสองนี่ได้นับแปดแล้วครับโอ้ซอก
เอาแล้วครับ ได้เวลาล้างแค้นหรือว่าหรือว่าจะเจ็บต่อไปอีก
ต่อยต่อยเขาแล้วไม่ระวังตัวครับ ต่อยแล้วเวลาโอ้โหเอาแล้วครับ
อ้าว
เออ
เตะเข้ากรามเลยนะครับเมื่อสักครู่
สายหน้าบอกไม่เท่าไหร่
เอาแล้วครับแลกได้เสียแน่ครับแลกได้เสียแล้ว
โอ้ย ตัดลำตัวเลยครับ
ใครน็อกใครครับ
จะเอาคืนครับ
เอาหนักๆแรงๆจัดให้ตลอดเลยครับเพชรดำ
เพชรดำเสียไปหนึ่งนับครับกำลังจะเอานับคืนครับ
เอา
เอาแล้วครับต่อยขวาไปสามทีลงไม่ลง
เอา โอ้
ดูครับนับอีกครับน้อง
หัวเราะที่หลังดังกว่าจริงๆเลยครับ
เรียบร้อยเลยครับ
ไม่ลุกเลยครับ
หนึ่งสองสามครับโดนสามหมัดครับ ศอกสั้นครับ
ตอน ช็อตเด็ดเลยโอ
ศอกเหมือนกัน
เอา
้
โอ้โดนครับ
คืนโอ้ย
โดนแล้วครับเอาแล้วเอาแล้ว
สถานโดนโดนโอ้เมาแล้ว
เอาแล้วครับ เอาแล้วโอ้โอ้ เวียงศอกกลับกะ
ฟื้นหรือยังครับฟื้นหรือยัง สถานฟ้าฟื้นหรือยังครับ
โอ้เอาแล้วครับ
บวกกันอีกครับบวกกันอีกรอบหนึ่ง
โอ้เตะนิดวันนี้
บวกกันต่อครับบวกกันต่อ
โอ้
โอ้ทรหดจริงๆ
หัวใจใหญ่กว่าตับครับ
โอ้โหศอกครับศอกล้นโอ้
โอ้ย
ระฆังดัง
โอ้
เสียงอะไรครับ
ขึ้นมาดีครับเจอศึกหนักแล้วอาวุธรุนแรงขนาดนี้
โอ้
จะแก้ไขสถานการณ์ได้อย่างไร
วันนี้ทำงานหนักครับพบศึกหนักเลยครับสถานฟ้าโอ้ย
โอ้ตอนนี้ โอ้
เรียบร้อยเลยครับโดนตัดแล้วครับ หมัดขวาของสถานฟ้าส่งเดชฤทธิ์ลงไปแล้ว
โอ
นั้บแปดครับ
วิ่งเข้ามาแน่ๆครับสถาน
เอาแล้วครับ
มวยไทยเจ็ดสีฉีกทุกความ
ฟ้า
โอ้
มันไปแล้ว
ไม่น่าเชื่อครับ
โอ้
ได้สุดยอดมากแล้วเขาก็ทำได้
โอ้เอาอีกแล้วครับ
เอา โดนเหมือนกันครับ
เอาเอา
ต้องต้องจับเอวรัดเอวเลย
เอา
โดนต่อยแล้วมุมเดียวกันเลยครับ
ฟื้นแล้วนะครับ เดชฤทธิ์ฟื้นแล้ว
เอาแล้วครับ
น่ากลัวครับน่ากลัวมาก แต่ตัวเองเสียนับไปแล้วนะครับ
โอ้ เอา
เอาศอกมาใช้ แลกกันอีกแล้วแลกกันอีกรอบหนึ่งครับ
ไม่จบยกห้าแน่ครับ
โอ้
แม่
ก็ต้องระวังนะครับคนที่เป็นโรคหัวใจครับ โอ้ดูครับจังหวะจะฟันศอกคือเอาแล้วศอก
ง้างง้างต่อยศอก
เอาครับ
เอา
เข้าได้เข้าเข็มเลยนะครับ
เอาแล้วครับ
เข้าได้เข้าเข็มแล้วครับ
โอ้ โอ
ฟื้นมาแล้ว
ส้ถานฟ้า
เดชฤทธิ์ฟื้นแล้วครับ
เอา โอ้ย ดูครับเอาเอาแล้วครับ
โอ้ย เอายังไงครับ
เอาเอา
โอ้โหครับ
เอา
หมดสภาพหรือเปล่า
จบยังไงครับ
กรรมการยังไม่ยอมหยุดนับครับ
หัวใจ
กรรมการยังให้โอกาส
ต่อยต่อย
ท่านที่เป็นโรคหัวใจระวังนะครับ
กึ่งต่อยกึ่งศอก
โอ้
ระวังครับ
โอ้ยกัดฟันสู้ครับสถานฟ้า
โอ้โอ้ โอ้
โอ้
โอ
ไม่คุ้ม้ ไม่ได้แล้วครับ
หลายนับนะครับออกสองสาม
โอ
เรียบร้อยครั้บ เรียบร้อยอีกแล้วครับ
โอ้
มวยไทยเจ็ดสีอย่างนี้ก็มี